สวัสดีค่ะ นิกกี้กลับมาอีกแล้วนะคะ นิกกี้พยาบาลไทยในอเมริกานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันนะคะสุขภาพกายดี สุขภาพใจมั่นคงนะคะ EP ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการที่จะปรับตัวกับความเครียดหรือว่า stress แล้วก็ความวิตกกังวลหรือว่า anxiety นะคะสำหรับ EP นี้อย่างที่บอกเราพูดถึงการปรับตัวในยุคโควิดอยู่ จะเป็น EP ที่ 2 นะคะ EP นี้นะนี่ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการป้องกันตัวเองในยุคโควิดยังไงไม่ให้ติดนะนิกไม่ใช่เป็นนักวิชาการไม่ใช่เป็นหมอ แต่ว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพในอเมริกา ข้อมูลที่นิกจะเอามาแชร์เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่อ้างอิงได้ เอาละ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการล้างมือนะคะ การล้างมือเนี่ยก็ปกตินะคะ ล้างมือด้วยน้ำนะด้วยสบู่ถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วก็ใช้ hand gel นะคะ เป็น hand sanitizer มันก็มีหลายหลายหลายอย่าง อาจจะเป็น liquid หรือว่าอาจจะเป็นเจลหรือว่าจะเป็น wipes นะคะใช้ได้ทั่วๆไป แต่ว่าหลักการในการซื้อเนี่ยก็ต้องรู้ว่าไอ้ตรงแอลกอฮอล์เนี่ยมันมี 70% หรือเปล่า มันจะต้องประมาณ 70% ขึ้นถึงจะมีการ เป็นแบบเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ อย่าเอาต่ำกว่า 70% นะ แล้วก็เลือกแบรนด์ดีนิดนึงนะคะ อันนี้คือไม่ได้มาขายของนะคะ แต่ว่าแบรนด์ที่นิกใช้นิกเชื่อมั่นว่าจะป้องกันเราได้ดีนะคะ อันดับต่อไปนี่ก็คือการใช้หน้ากากนะคะ ทุกวันนี้เราก็ใช้หน้ากากกันอยู่แล้วใช่ไหมเป็นแบบ surgical แล้วก็เป็นแบบ fabric ก็คือเป็นผ้า แบบ surgical เนี่ยก็เลือกดีนิดนึงถ้าเลือกแบบแกะกล่องดูก่อนซื้อไม่ได้นะก็ซื้อมานิดนึง แล้วก็เอามาลองใช้ดูเพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างบางยี่ห้อเนี่ยโอ้โหเหมือนสากเหมือนกระดาษเลยอ่ะนี่ก็ใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้ยี่ห้อที่มันดีๆหน่อยเพราะว่านี่ทำงาน 12 ชั่วโมงใช่ไหมมันก็ต้องใช้ที่มันมีคุณภาพนิดนึง แล้วก็เอา 2 ชั้นนะคะ ซื้อมาตัดลองดูซิว่าไอ้ไส้ข้างในมันเป็นยังไงนะคะ แล้วบางยี่ห้อนะไอ้ lube เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะ ใช้ครั้งหนึ่งก็คือยืดเลย คือจริงๆแล้วมันก็ควรที่จะใช้แล้วทิ้งเลยในวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันสกปรกมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ซ้ำได้ก็ไม่น่ามีปัญหานะคะ ถ้าไม่ได้ไปสัมผัสคนไข้ติดโรคหรือว่ามันสกปรกมากนะคะ แต่สำหรับคนที่เหงื่อออกเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนทุกวันดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหากับผิวหนังที่หน้าได้นะคะ แล้วเวลาใช้ หน้ากากเนี่ยถ้าทิ้งเนี่ยก็ทิ้งให้เหมาะสมก็คือทิ้งในขยะนะคะ ถอดหน้ากากพับเอาด้านสกปรกเข้า แล้วก็ พับอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เอา lube เนี่ยไปพันมันซะจะได้เรียบร้อยแล้วก็หย่อนลงไปในขยะนะคะ อีกอันนึงก็คือว่าถ้าทำงานในโรงพยาบาลเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเนี่ยแนะนำให้ใช้ hair cover นะคะเพราะว่าคนไข้บางคนเขาก็ไม่ได้ใส่ หน้ากากใช่ไหม มันก็สกปรกได้นะแล้วปกตินิกจะเป็นคนที่ คือหนังศีรษะจะแห้งแล้วก็ไม่ได้สระผมทุกวันไงเลยคิดว่าการใช้ไอ้ hair cover เนี่ยมันเป็นการ protect เราในระดับหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานในห้องผ่าตัด OR อะไรประมาณนี้แต่นี่ก็คือมีความมั่นใจที่จะใช้เพื่อที่จะปกป้องตัวเองได้อีกระดับหนึ่งนะก็แต่ก็เป็นความคิดส่วนตัวนะแต่ของนิกเนี่ยนิกรู้สึกว่านิกสบายใจที่ทำงานแล้วก็ที่ทำงานเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เรื่อง you จะ protect ขนาดไหนถ้ามันไม่ได้ผิดแปลกแหวกแนวอะไรก็เชิญตามสบายนะคะ แล้วก็ อันนี้สำหรับคุณหมอพยาบาลแล้วก็เจ้าที่สาธารณสุขถ้ากลับบ้านแล้วเนี่ย แนะนำได้นะถ้าเขามีห้องให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนเถอะเสื้อผ้าที่ใส่ที่ทำงานอย่าเอาออกมาจากโรงพยาบาลนะคะให้ถอดเปลี่ยนจากที่โรงพยาบาลแล้วใส่เสื้อผ้าที่สะอาดกลับมาบ้านนะคะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ protect ตัวเอง protect คนอื่นสมมุติว่าถ้าเราจะต้องนั่งรถสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งเวลากลับบ้านเนี่ยเราไม่อยากจะ carry germs จากที่โรงพยาบาลเข้ามาในบ้านใช่ไหมคะถอดเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดกลับบ้านนะคะอย่างนั้นจะดีกว่านะคะแล้วก็ เรื่องรองเท้าเหมือนกันรองเท้านี่ ถ้าสมมติว่าที่โรงพยาบาลมีล็อกเกอร์ให้ได้เนี่ยก็เอารองเท้าที่ใส่ ที่ทำงานเนี่ยเก็บไว้ที่โรงพยาบาลแล้วก็เอาใส่กลับบ้านนะใส่กลับบ้านอย่างนั้นดีกว่าหรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องใส่รองเท้าเข้าบ้านนะก็คือถอดในอยู่ในจำกัดอยู่ในบริเวณหนึ่งแล้วก็ใส่รองเท้าที่สะอาดเดินเข้ามาในบ้านอย่างนั้นนะคะอย่างใครที่มีโรงรถเนี่ยก็ หรือขับรถเนี่ยก็ถอด รองเท้าก่อนขึ้นรถอย่างนั้นก็ได้นะนี่ก็ทำเหมือนกันรองเท้าที่ใส่ในที่โรงพยาบาลนี่ก็ถอดแล้วก็ใส่รองเท้าที่สะอาดขึ้นรถ แล้วก็จะไม่ปนเราก็จะไม่พยายามจะไม่ carry germs กลับมาที่บ้านเลยนะคะแล้วก็พอกลับถึงบ้านปุ๊บเนี่ยเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยยังไงรู้ไหมล้างมือ วางของให้เป็นที่เป็นทางนะเป็นที่เดียวกันนะล้างมือถอดเสื้อผ้าใส่ ตะกร้าซักผ้าอาบน้ำจบนะคะแล้วก็หรือก่อนอาบน้ำเนี่ยยูก็เอา wipes เนี่ยมาเช็ดกระเป๋าอะไรต่างๆให้เรียบร้อยไอ้ door knobs เนี่ยไอ้ที่บิดประตูที่เราจับเข้ามาเนี่ยก็เช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาด traffic area ที่เราเดินไปเดินมาให้มันเรียบร้อยอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เรื่องกุญแจเรื่องโทรศัพท์เนี่ยอย่าลืมทำความสะอาดด้วยของนิกเนี่ยนิกจะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่า ultra violet เนี่ยมันเป็น box นี่นะเราหย่อน กุญแจ ทุกอย่างนาฬิกา cell phone เข้าไปใน box แล้วกดมันเป็นคลื่นไฟที่สามารถที่จะทำลายเชื้อโรคได้เขาเคลมว่า 99.99% นะ เราก็ไม่เคยพิสูจน์นะว่ามัน 99.99% แต่ว่าก็เชื่อเขาอะเพราะว่าของเขา แบรนด์เขาดีก็เชื่อเขาก็ต้องทำความสะอาดนะคะกุญแจโทรศัพท์เนี่ยสำคัญ เพราะว่าเป็นจุดที่หลายๆคนจะละเลยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปเนี่ยก็คือซักผ้าแล้วก็ซักผ้าเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนบ่อยๆนะอันนี้ก็คือเรื่องสำคัญเพราะว่าเชื้อโรคมันอาจจะสะสมได้ คือมันมีวิจัยนะว่าไอ้ไวรัสเนี่ยมันอยู่ข้างนอกได้ไม่ได้นานเนาะแต่ว่ามันก็เป็นไซโคอย่างหนึ่งใช่ไหมเสื้อผ้าผ้าปูที่นอนมันต้องซักอยู่แล้วใช่ไหมยิ่งช่วงนี้นิกคิดว่าควรจะซักบ่อยขึ้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะถ้ามีเวลา แล้วก็ของในรถ <coughs> ในรถเนี่ยถ้าคนที่ขับรถเนี่ยเช็ดถูให้สะอาด wipes ดีๆ สเปรย์เข้าไป สเปรย์ให้เรียบร้อยเลยนะ เพราะว่าเชื้อโรคมันก็สะสมได้นะแล้วก็ รถเนี่ยมันก็คือเหมือนกับบ้านเคลื่อนที่ใช่ไหมอันนี้ก็คือนึกว่าสำคัญ แล้วก็ ต่อไปนี้ก็คือว่า จัดบ้านแบบโรงพยาบาลเลยนะ ให้มีจุดตรวจคือเช็คอินกับเช็คเอาท์เข้ามาเช็คอินเนี่ยอยู่ล้างทำความสะอาดใช่ไหมแล้วก็ นู่นนี่นั่น แล้วก็ ก่อนจะออกจากบ้านก็เช็คเอาท์ดูซิว่า you จะจับฉวยอะไรบ้าง มีอะไรจะต้องเอาไปบ้าง มีหน้ากากจะต้องเอาไปใช้วันนี้นะคะ แล้วก็มี wipes มีแอลกอฮอล์ pad ที่เราจะต้องเอาไปใช้ในวันนั้นนะคะ ทุกอย่างอยู่ในกล่องจับหยิบฉวยได้สะดวก แล้วก็เรารู้ด้วยว่า อันเนี้ยมันคือจุดเช็คอินเช็คเอาท์เราสามารถ หาอะไรในนี้ได้เลย คือออกไปข้างนอกนี้ได้อย่างมั่นใจว่าเราจะ protected ก็คือได้รับการคุ้มครอง จากเชื้อโรคนะคะ อย่างน้อยเนี่ยประมาณหนึ่งนะคะ จะต้องมีจุดตรวจนะที่บ้านเหมือนที่โรงพยาบาลเลยใช่ไหมเหมือนที่โรงพยาบาลร้านค้านี่นั่นทำความสะอาด เข้ามาแล้วก็ <coughs> ก่อนออกไป เอาอุปกรณ์ไปใช้ที่ข้างนอกเพื่อที่จะมีความมั่นใจในการที่จะไม่นำเชื้อโรคเข้ามาที่บ้านนะคะ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือว่าจะต้องคุยกับคนในครอบครัวนะว่าไอ้มาตรการที่เราเซตขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะต้องทำเหมือนกันหมด ไม่งั้นเอาฉันทำเธอไม่ทำเธอก็เอาเชื้อโรคเข้ามาสิฉันก็ซวยสิถูกไหมมันก็ต้องคิดให้มัน เหมือนกันก็คือ on the same everyone's on the same page ใช่ไหมจะต้องเหมือนกันนะ แล้วก็ no party นะไม่มี party นะไม่มี visitor นะ แล้วก็แต่ว่าถ้ามันเลือกไม่ได้ถ้าว่ามีคนมาเยี่ยมที่บ้านใช่ไหมทุกคนจะต้องใส่แมส รู้จักกันรักกันแค่ไหนนะ ไม่มีข้อยกเว้นต้องใส่แมสและ shoe off ก็คือถอดรองเท้า ห้ามใส่รองเท้าเข้ามาในบ้าน เด็ดขาดนะคะ อันนี้คือเรื่องที่ต้อง strict มากๆ คือมันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยบอกทุกคนว่าห้ามเจ็บห้ามป่วย จะเยี่ยมก็มาเยี่ยมได้อย่างมีระเบียบนะคะ แล้วก็ อันดับต่อไปก็คือกินอาหารที่มันมีประโยชน์นะคะ กิน junk ก็ได้นะ แต่อย่ากินบ่อย ก็คือ treat ร่างกายบ้างให้มันรู้สึกว่าเออมันกระชุ่มกระชวยนะ อยากกินอะไรกินไปมีวันหนึ่งของหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่าห้ามกินบ่อยๆ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะต้อง balance แล้วก็เข้าใจว่าจะต้องมีเป็นอาหารที่มันมีทำให้เรามีสุขภาพดีใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องแข็งแรงใช่ไหมคะ แล้วก็นอนให้เป็นเวลานะหรือนอนให้พอ 6-8 ชั่วโมงใช่ไหมที่เราเรียนมาใช่ไหมอันนั้นคือยัง works อยู่นะออกกำลังกายประจำทำอะไรก็ได้ cardio exercise ถ้า 30 นาทีเนี่ยคือทุกวันถ้า 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ แต่ต้องออกประจำนะ อันนี้คือเรื่องสำคัญ แล้วก็จัดการกับความเครียดจำได้ไหมที่นิกพูดถึงเมื่อ EP ที่1ว่าทำยังไงก็ตามนั้นเดี๋ยวไปลองดูนะว่านิกพูดว่าอะไรนะจัดการกับความเครียดเนี่ย อันนี้คือสำคัญเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันจะตอบสนองกับความเครียดได้ในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนะ ตั้งแต่ head to toe เลยนะ แล้วก็ระบบข้างนอกระบบข้างในมันจะรวนไปหมด เพราะฉะนั้นจะต้องจัดการกับความเครียดดีๆนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องสังเกตนะว่าเราเนี่ยไม่สบายหรือเปล่า ถ้าไม่สบายมากๆเนี่ยคิดว่าจะเป็นเนี่ยก็ลองออกไป swab ดูซะนะ ถ้า swab ออกมาเป็น negative คือเป็นลบเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าทะลึ่งมันบวกขึ้นมาแต่ไม่มีอาการเนี่ยนะกลับบ้านได้กลับบ้านได้ แล้วคอยสังเกตอาการ ถ้าอาการไข้สูงอยู่2-3วันเริ่มหายใจไม่ค่อยออกไอมากเจ็บเสียดหน้าอกอะไรเงี้ยก็ต้องไปโรงพยาบาลถูกไหมคะ แล้วคนที่สัมผัสใกล้ชิดเราเนี่ยต้องไป swab ด้วยนะเพื่อดูหรือเปล่า เพราะว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันใช่ไหมก็ต้องทำเหมือนกันเหมือนกันแล้วที่เราทำเหมือนกันอย่างนั้นเลยนะ จะได้ช่วยกันปกป้องไงแล้วก็ไปไหนมาไหนก็อย่าโกหกหมอกับพยาบาลนะคะ ไม่สบายก็บอกไม่สบายติดต่อใครก็บอกไปตามนั้นจะได้ช่วยกันปกป้องคนในครอบครัวแล้วก็คนในสังคมด้วยนะคะ อันสุดท้ายก็คือ get vaccinated ก็คือไปฉีดวัคซีนซะ อย่างที่บอกใน EP ที่แล้วเลือกไม่ได้ก็ฉีดอันที่มีไปก่อน จะภูมิเล็กภูมิน้อยก็มีภูมิ ถ้าเลือกได้ก็เลือก และ booster เนี่ยค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่ก็มีแค่นี้แหละที่จะพูดวันนี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามแต่นะขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็เคร่งครัดในการปฏิบัติตัวเพื่อที่จะห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าลงบ้านเราเนี่ยจะต้องจัดแบบมีจุดตรวจนะ จุดเช็คอินเช็คเอาท์อย่างที่นิกทำเนี่ยมีหมดเลยมี shelf อย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี wipes มีสเปรย์มีแอลกอฮอล์เจลแล้วก็มีที่เติมแอลกอฮอล์ ที่จะต้องเอาออกไปข้างนอกให้มันจับฉวยได้สะดวกสบาย แล้วก็ถ้ามันหมดแล้วก็คอยเติม เพราะว่าจะออกจากบ้านก็จับคว้าออกไปได้เลย ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเติม ต้องเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ตามแต่เนี่ยนี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ EP นี้แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ Take care นะคะ สวัสดีค่ะ